สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง 9Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายต้นฉบับ อสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือติดขัดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับ
เล่มที่12 ตอนที่350 ผลชีวิน ศิษย์พี่ปูโรลิน องค์ชายเก้าไปที่ป้อมปราการแล้ว ในกลุ่มคนของหอร้อยพยัคฆ์ โฉอวีร้องบอกเบาๆ เฮ้อ ดวงตาสีเงินของชายร่างผอมมองไกลออกไป แคนเสียงเย็นชา ปูโรลินได้เปรียบมากเหลือเกิน หนึ่งนั้นเขาเป็นองค์ชายเก้า ได้รับแรงสนับสนุนจากผู้อยู่ใต้อำนาจราชสำนักเขามังกรดำ สองตาของเขามีตำแหน่งสูงในแดนเทพเขามังกรดำ เป็นขุนพลอีกขุมที่สนับสนุนเขา ทำให้กองทัพใหญ่500,000 คนของเขามังกรดำมีถึง220,000 คนที่ฟังคำสั่งของเขาคนเดียว ในครั้งนี้มีกองกำลังอยู่ราว2 ล้านคน เป็นคนของเขามังกรดำกับอาณาจักรเทพทะเลน้ำแข็งฝ่ายละ500,000 คน เป็นคนของสี่ขบวนการ ขบวนการละ200,000 คน เป็นคนของ16สกุลใหญ่ สกุลละ10,000 คน แต่องค์ชายเก้าผู้มีฐานะพิเศษ ตัวคนเดียวสามารถสั่งการ220,000 คน ทั้งยังเป็นกองทัพที่สามัคคีเป็นหนึ่งเดียวถึง220,000 คน จึงมีข้อได้เปรียบใหญ่หลวง เขาได้แบ่งกองกำลัง220,000 คนออกเป็น7หน่วยใหญ่ แต่ละหน่วยมีกำลังคนประมาณ30,000 คน น้ำเสียงของชายร่างเล็กไม่สบอารมณ์ กองกำลัง30,000 คน ถ้าเข้าแย่งชิง ใครจะขวางได้ ภายในกองทัพพันธมิตรต่างวิพากษ์วิจารณ์ แม้ว่าหลายคนจะรู้สึกว่าไม่เป็นธรรม แต่ในแง่ฐานะ แค่ยอดฝีมือวัยเยาว์อย่างพวกเขา ย่อมห่างไกลจากระดับจักรวาล ยิ่งกับองค์ชายเก้าผู้สูงส่ง และมีฝ่ายแม่เป็นขุมกำลังที่ทรงอิทธิพล ฐานะยิ่งห่างกันลิบ หากว่าอยู่ข้างนอกที่ไม่ใช่พิภพแห่งการทดสอบแล้ว ปูโรลินสามารถออกคำสั่งประหารนักรบระดับจักรวาลได้อย่างง่ายดาย เพียงแต่ที่นี่เป็นภพซ้อนภพ ปูโรลินก็จำเป็นต้องทำตามกฎเหมือนกัน ป้อมปราการโบราณ ตอนที่ปูโรลินเดินนำบอดี้การ์ดเข้าไปในป้อมปราการนั้น หลัวเฟิงก็ได้เข้าสู่บ้านหลังเก่าที่ดูลึกลับหลังหนึ่งภายใต้การชี้นำจาก AI ของป้อมปราการ บ้านหลังนี้ดูลึกลับเยือกเย็น มีแสงไฟเพียงสลัวๆ แต่ก็ยังมองเห็นร่องรอยความเก่าแก่ของบ้านหลังนี้จากริ้วรอยบนกำแพง ก้อนอิฐสีดำออกเขียวแต่ละก้อนที่ก่อเป็นกำแพงยังมีกลิ่นอายมีชีวิตแฝงอยู่ เธอต้องการแลกอะไรเจ้าหนู เสียงเข้มต่ำสะเทือนไปมาภายในบ้านหลังน้อย ในบ้านเงียบสงบ หลัวเฟิงเหลียวมองไปทั่วไม่มีคนอื่นอยู่ มันก็ต้องแลกของวิเศษอยู่แล้ว หลัวเฟิงว่า เธอมีหินอัสนีหรือเปล่า หลายวันที่ผ่านมามีคนหลายคนเข้ามา โดยที่ไม่ได้มีหินอัสนีมาแลก เสียงที่เข้มต่ำพูดต่อ มี หลัวเฟิงโบกมือ ก็ปรากฏกองหินไฟอัสนีที่สูงเทียบเท่าความสูงมนุษย์อีกหนึ่งกอง ดีมาก เสียงที่เข้มต่ำเอ่ยชม มีเสียงฝีเท้าจากทางเดินข้างนอกดังขึ้น จากนั้นมีผู้เฒ่าเคราขาวตัวอ้วนฉุยเดินมา ตัวของเขาเรืองแสงเล็กน้อย หลัวเฟิงมองปั๊บก็รู้เลยว่านี่คือ AI มีชีวิต เพราะสภาพกายมีพลังงานไม่ต่างจากปปถาตอนที่อยู่ในยานอุกกาบาตทมิฬเลย อุตส่าห์มีคนมาแลกของจนได้ ผู้เฒ่าเคราขาวส่งยิ้มให้กับหลัวเฟิง สวัสดีท่านผู้เฒ่า ไม่ทราบว่าจะเรียกขานท่านว่า หลัวเฟิงกล่าวทักทายด้วยมารยาท ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ผู้เฒ่าเบื้องหน้ารายนี้เป็น AI มีชีวิต ทั้งยังเคยติดตามเจ้าแคว้นคาปู ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวมามากกว่า10 ล้านปี มีสัมมาคารวะไว้ย่อมดีกว่า เพราะตามที่ปปถาบอกไว้ ผู้เฒ่าเคราขาวคนนี้โดดเดี่ยวมานานจนอาจจะเพี้ยนได้ อย่าไปวอแวจะดีที่สุด เจ้าหนูน้อย เธอจะเรียกฉันว่าใต้เท้าหมอกก็ได้ ผู้เฒ่าเคราขาวส่งยิ้มให้ แสงเรืองรองบริเวณผิวกายหมุนวน ใต้เท้าหมอก หลัวเฟิงอึ้ง เป็นชื่อที่แปลกประหลาดนัก ใต้เท้าหมอก ผมต้องการแลกของวิเศษ หลัวเฟิงแจ้งความประสงค์ ไม่คุยเป็นเพื่อนฉันสักพักก่อนหรือ จะรีบไปไหนกัน ผู้เฒ่าเคราขาวมีท่าทีไม่พอใจ หลัวเฟิงรีบบอก ใต้เท้าหมอกถ้าอย่างนั้น ในเมื่อรีบขนาดนั้น งั้นก็แลกเถิด ผู้เฒ่าเคราขาวเปลี่ยนสีหน้าเร็วมาก หน้าตานิ่งลงทันที อยากจะแลกอะไรล่ะ อาวุธพลังงานดั้งเดิมขั้นห้า ดาบวิญญาณน้ำแข็ง หลัวเฟิงบอก กับอาวุธพลังจิตตานุภาพขั้นห้า เตาสะกดมิติ เฮ้อ ผู้เฒ่าเคราขาวแสดงอาการตกใจ กับชิ้นสุดท้าย ผลชีวินหนึ่งผล หลัวเฟิงก้มคำนับ มีเท่านี้แล้วใต้เท้าหมอก แค่สามชิ้นนี้หรือ ร่างเรืองแสงของผู้เฒ่าเคราขาวสว่างจ้าขึ้น มองเด็กหนุ่มผมดำเบื้องหน้าด้วยความแปลกใจ อาวุธพลังงานดั้งเดิมขั้นห้า ดาบวิญญาณน้ำแข็ง ต้องใช้หินไฟอัศนี130,000หน่วย อาวุธพลังจิตตานุภาพขั้นห้า เตาสะกดมิติ ต้องใช้หินไฟอัศนี180,000หน่วย ผลชีวินหนึ่งผล ต้องใช้หินไฟอัศนี800,000หน่วย รัศมี10,000 กิโลเมตรรอบป้อมปราการแห่งนี้เป็นบริเวณที่มีการตรวจตราเข้มงวด เธอเองก็ไม่ได้มีฐานะอะไรมากมายในกองทัพนักผจญภัยนี้ ไปได้หินไฟอัศนีตั้งมากมายขนาดนี้มาได้ยังไง หลัวเฟิงยิ้ม รัศมีตรวจตรา10,000 กิโลเมตรหรือ อันที่จริงปปถาได้เตือนเรื่องนี้ไว้แต่แรกแล้ว เรื่องรัศมีตรวจตรานั้น แม้แต่ผู้เฒ่าเคราขาวจะมีรัศมีค่อนข้างกว้างใหญ่ แต่เรื่องความละเอียดกลับต่างกันมาก ใต้เท้าหมอก รายละเอียดพวกนี้จำเป็นต้องแจ้งด้วยหรือ หลัวเฟิงรู้สึกแปลกใจ ก็แค่ถามเล่นๆ ผู้เฒ่าเคราขาวกระพริบตา พูดเหมือนไม่เคยถามอะไร ของวิเศษสามชิ้น ได้ไม่มีปัญหา หลัวเฟิงรู้สึกคาดหวังมากมาย ที่จริงการแลกของวิเศษสามชิ้นนี้ เป็นข้อแนะนำของปปถา ตามคำอธิบายของปปถานั้น ตารางแจกแจงของวิเศษที่จัดลำดับไว้ค่อนข้างสับสนเรื่องราคา ยกตัวอย่างเช่น ผลึกแก้วถ่ายทอดเคล็ดวิชาลับมิติ ทั้งชุดเป็นสิ่งที่ไม่อาจประเมินมูลค่าได้ มากกว่าอาวุธดั้งเดิมระดับห้าอย่างกงล้อเพลิงสวรรค์เป็นหมื่นเป็นแสนเท่า แต่การตั้งราคานั้น กงล้อเพลิงสวรรค์ให้แลกด้วยหินไฟอัศนี100,000หน่วย แต่รหัสลับสามชั้นของบัญชีผลึกแก้วถ่ายทอด บวกกันแล้วก็แค่30 ล้านหน่วยหินไฟอัศนี หรือแค่300เท่าเท่านั้น หรือเช่นผลชีวินที่แลกด้วยหินไฟอัสนี800,000หน่วย แต่ราคาที่แท้จริงภายนอกนั้น ผลชีวินหนึ่งลูกเทียบเท่ากับชีวิตของเจ้าแคว้นหนึ่งคน มูลค่าสูงกว่ากงล้อเพลิงสวรรค์เป็นร้อยเท่า ดังนั้นมูลค่าแลกเปลี่ยนกับราคาจริงภายนอกไม่สอดคล้องกัน ทำให้เวลาแลกจะต้องใช้เทคนิคพอสมควร ดาบวิญญาณเพลิงน้ำแข็ง พลังงานดั้งเดิมระดับห้า ถ้าอยู่ภายนอกแพงกว่ากงล้อเพลิงสวรรค์5-6 เท่า ส่วนเตาสะกดมิติก็แพงกว่ากงล้อเพลิงสวรรค์นับสิบเท่า แต่อัตราการแลกเปลี่ยนกลับแตกต่างกันไม่มาก ภายในบ้านโบราณอันเงียบสงบ ผู้เฒ่าที่มีแสงเรืองรองหมุนวนอยู่รอบตัวยืนอยู่ที่นั่น ของวิเศษสามชิ้นรวมกันเป็นหินอัสนีทั้งหมด 1,110,000หน่วย ผู้เฒ่าเคราขาวบอก ใต้เท้าหมอกโปรดรับเอาไว้ หลัวเฟิงยื่นแหวนมิติให้วงหนึ่ง ระหว่างทางที่ต่อสู้ฆ่าฟันกันมา หลัวเฟิงได้แหวนมิติมาไม่ใช่น้อย อ้อ ผู้เฒ่าเคราขาวโบกมือ แหวนมิติบินเข้าไปในมือของเขา แล้วเผยรอยยิ้มขึ้นทันที อือ 1,110,000หน่วยพอดิบพอดี นี่คือดาบวิญญาณน้ำแข็ง อาวุธพลังงานดั้งเดิมระดับห้า ผู้เฒ่าเคราขาวพลิกฝ่ามือ ปรากฏดาบโค้งสองชิ้น เป็นอาวุธที่ดูประหลาด มีสีน้ำเงินแวววับทั้งเล่ม ทันทีที่มันปรากฏ อุณหภูมิภายในห้องโบราณลดฮวบในทันที แม้กระทั่งไอน้ำในอากาศก็เริ่มผนึกแข็ง คมของอาวุธประหลาดเล่มนี้คมกล้าอย่างยิ่ง ดาบวิญญาณน้ำแข็งลอยอยู่เบื้องหน้า หลัวเฟิงเกิดความรู้สึกเหมือนวิญญาณถูกเชือดเฉือน รีบยื่นมือรวบมันเก็บเข้าไปในมิติของแหวน นี่คือเตาสะกดมิติ อาวุธจิตตานุภาพระดับห้า ผู้เฒ่าเคราขาวพลิกฝ่ามืออีกครั้ง เตาทองแดงสีม่วงเล็กๆ ที่สูงราว30 เซนติเมตรลอยอยู่เบื้องหน้าของหลัวเฟิง บนตัวเตามีลวดลายที่ดูลึกลับซับซ้อนอยู่เป็นจำนวนมาก ซับซ้อนกว่าลวดลายบนกระสวยท่องนภาอีกเป็นพันเป็นหมื่นเท่า ดูจะใกล้เคียงกับลวดลายสีทองบนตัวของอสูรยักษ์เขาทองมากกว่า ลวดลายที่ดูประหลาดนั้นส่งผลให้มิติโดยรอบคล้ายกับถูกแบ่งแยกกันเอาไว้ แม้แต่จะมีขนาดสูงแค่30เซนติเมตร แต่กลับทำให้หลัวเฟิงรู้สึกว่ามันกำลังขยายใหญ่โตขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัด คล้ายกับภูเขาที่สูงจนมองไม่เห็นปลายยอด พอให้รู้สึกหายใจอึดอัด อย่าเอาแต่จ้องของอยู่ได้ อาวุธจิตตานุภาพและอาวุธพลังงานดั้งเดิมระดับห้ามีการสลักลวดลายลักษณะแห่งพลังงานต้นตอไว้ มันใกล้เคียงกับแหล่งพลังงานต้นตอแห่งจักรวาล แต่ละชิ้นมีอานุภาพใหญ่หลวง แต่ว่าผู้ที่จะใช้มันได้จะต้องเป็นระดับเจ้าแคว้นที่ครอบครองพลังงานดั้งเดิมแห่งจักรวาลเท่านั้น เสียงของปปถาดังขึ้นในหัวของหลัวเฟิง หลัวเฟิงได้สติ รีบยื่นมือรวบเตาสะกดมิติเข้าไปในแหวนมิติ คุณพระช่วย แค่อาวุธระดับห้าสองชิ้น ก็ทำเอาตัวเขาเองไม่อาจมีใจต้านทานได้ ลือกันว่าระดับเจ้าแคว้นเวลาต่อสู้กันสามารถพลิกฟ้าเปลี่ยนดิน กระบวนท่าเดียวสามารถทำลายทุกชีวิตบนดวงดาว มันไม่เกินความจริงเลย เจ้าหนูเอ๋ย สองชิ้นนั้นมันเป็นแค่อาวุธของเจ้าแคว้น แต่สิ่งที่ฉันจะให้เธอตอนนี้ มันเทียบได้กับชีวิตที่สองของเจ้าแคว้นทีเดียว มันเต็มไปด้วยพลังชีวิตอันบริสุทธิ์แสนอัศจรรย์ ผลวิเศษที่ผลึกขึ้นในจักรวาล ผลชีวิน ผู้เฒ่าเขาขาวสีหน้าจริงจัง ในมือปรากฏกล่องหินโบราณโปร่งแสง ในกล่องหินโปร่งแสงนั้น มองเห็นเงาสีเขียวสดบางอย่างลางๆ ผลชีวิน ผลิตผลอัศจรรย์ในจักรวาล ประกอบด้วยพลังชีวิตที่เหนือจินตนาการ แม้แต่เจ้าแคว้นแค่โบกมือก็ทำลายดวงดาวได้ มีพลังกายอย่างมหาศาลนั้น ต่อให้สูญสิ้นพลังงานขนาดไหน บาดเจ็บสาหัสแค่ไหน ผลชีวินผลเดียว ช่วยให้ฟื้นกลับสภาพได้เต็มร้อย ผู้เฒ่าเขาขาวพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นอัศจรรย์ นี่คือความอัศจรรย์ระดับจักรวาล หลัวเฟิงกั้นใจรับกล่องหินใบนี้มา แผะ มันเปิดออก ภายในบ้านโบราณอันเงียบสงบ พอกล่องหินเปิดออก สภาวะแวดล้อมรอบหมองลง มีแต่ผลชีวินสีเขียวสดที่มีหยาดน้ำบนพื้นผิวเท่านั้นที่เด่นสะดุดตา แสงสีเขียวอ่อนสาดกระจายไปทั่ว กลิ่นหอมอันเย้ายวนใจเข้มข้นแผ่กระจายออก ทำให้ทั่วบ้านเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ต้นตอของชีวิตชีวามาจากผลสีเขียวอ่อนลูกนี้ ผลชีวิน แค่ผลเดียวเท่านั้น ระดับเจ้าแคว้นยอมแลกด้วยหนึ่งระบบสุริยะ แถมยังมีเจ้าแคว้นจำนวนมากแย่งกันมาขอซื้อ อัศจรรย์อย่างยิ่ง ล้ำค่าอย่างยิ่ง หลัวเฟิงหายใจลึกเข้าปอด พอกลิ่นหอมนั้นเข้าสู่ร่างกาย รู้สึกได้ถึงเซลล์ทุกเซลล์ต่างโลดเต้นด้วยความปรีดา ราวกับได้กินอาหารทิพย์เข้าไป รหัสพันธุกรรมภายในเซลล์เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยอัตโนมัติ กระดูกแต่ละท่อนลั่นเปี๊ยะเปี๊ยะ กล้ามเนื้อก็เกิดการเปลี่ยนแปลง เจ้าโง่ รีบปิดมันซะ เปิดมันเมื่อไหร่พลังชีวิตของผลชีวินจะรั่วไหลอยู่ตลอดเวลา ปาปถาโวยวายใส่ หลัวเฟิงตื่นเต้นอยู่พักใหญ่ เพิ่งจะได้สติ รีบปิดกล่องหินลง เหลือเชื่อจริงๆ หลัวเฟิงเพียงมองกล่องหินใบนี้จนตาโต แค่สูดดมครั้งสองครั้ง ยังรู้สึกได้ถึงการวิวัฒน์ของร่างกาย งี่เง่าเอ๋ย เธอน่ะสูดไปเฮือกสองเฮือก แต่ที่รั่วไหลไปหลายร้อยเฮือกเข้าไปแล้ว ปปถาบ่นอุบ หลัวเฟิงเก็บกล่องหินเข้าไปด้วยจิตใจที่เบิกบาน ขอบคุณใต้เท้าหมอก หลัวเฟิงโค้งคำนับ ฮ่าฮ่าฮ่า จงพยายามต่อไป หาหินไฟอัศนีให้มากขึ้น ยังมีของวิเศษให้แลกอีกเยอะ ผู้เฒ่าเขาขาวมองหลัวเฟิงด้วยรอยยิ้ม แน่นอน หลัวเฟิงยิ้มตอบก่อนจะหันหลังกลับไป เขาจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน แต่ว่าต้องหลังจากเถาวัลย์เสียดฟ้าพัฒนาขึ้นแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 350 ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ